สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้อง FC เก่า FC ใหม่กันมาเป็น FC ยายแดงก็ได้ มาจ้า มาดู ยายแดงพามาดูน้ำท่วมทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ทุ่งนาเสินค่ะ อันนี้น้ำเสินที่มันติดไอ้อะไรก็ภูผาม่านคอนสารเนาะค่ะเนาะ บ้านยายแดงอยู่คอนสาร อยู่ไปทางพุ้น มองเห็นขาวๆ ไปพุ้นเป็นภูผาม่านเนาะค่ะเนาะ ภูผาม่านก็ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าติดเขตบ้านยายแดงนะ พี่น้องเบิ่งน้ำดูนะ เป็นตาย้านตาย้านค่ะ อันนี้ทุ่งนาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ต้นข้าวเต็มอยู่นั่น อันน้ำท่วมของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าคือบ่ได้กินเนาะค่ะ นะ น้ำ แต่ว่านี่มันลดเนาะค่ะเนาะ ลดลงมาก็อยู่ในทุ่งนาค่ะ เมื่อวันที่ 2-3 มื้อมาหั้น ไอ้อะไรก็อันท่วมถนนนำค่ะ มื้อนี้ก็พอได้กิน เพราะว่าอยู่ทางโน้นเนาะค่ะเนาะ ก็พอได้กินอยู่ หม่องใดน้ำท่วมหลายๆ นี่ก็บ่เป็นตาเนาะค่ะ เป็นตาดีโตนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ชาวนาก็ได้ เวลาปักดำก็ยากค่ะ หาน้ำยาก พอปักดำแล้ว น้ำมาท่วมนะ ตาเหลือใจเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตาเหลือใจหลาย ดีโตนเพิ่นก็ดีโตนค่ะ คนใดที่นาสูงๆ แด่ก็ดีไปค่ะ คนใดนาลุ่ม นาเป็นนาลุ่มนี่ก็เป็นแต่เสี่ยงเนาะค่ะเนาะ ฝนก็น้ำก็ท่วม ก็ว่าแทบทุกปีเนาะค่ะเนาะ น้อยที่บ่ท่วมค่ะตรงเนี้ย ส่วนมากอีท่วมค่ะ นะ เบิ่งดูพี่น้อง เป็นตาเหลือใจแท้นะ ยายแดงว่าเป็นตาเหลือใจ ดีโตนเพิ่นเนาะ ก็สงสารเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ทำก็ทำยาก ทำยากยากค่ะ ยังจะลงทุนอีกไหมเนาะค่ะเนาะ ลงทุนก็หลายอยู่เด้ค่ะเนี่ย ใส่ปักดำแล้ว ใส่ทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ พอน้ำท่วมเนี่ย หายไป เป็นตาบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยเหลือหลายปานใดค่ะ เหลือน้ำก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ จ้า ฝนตกน้ำท่วม เห็นกันมีแนวโน้มว่ามีพายุเข้ามาอีกไหม เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จ้า ฝนตกน้ำท่วมก็ระวังแหน่เด้อจ้าเด้อ อันย้านอะไรต่ออะไรมากับน้ำเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ พวกสัตว์พวกอันมันหนีน้ำคือกันเนาะจ้ะ อันตรายเนาะค่ะเนาะ พยายาม ระวังทุกอย่างค่ะ โรคภัยไข้เจ็บ เป็น เพราะว่าแต่ไม่นั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ย้านเป็นหวัด ถ้าเป็นหวัดก็ เอ้า พอเป็นหวัด พอไปตรวจก็ได้ 2 ขีด ก็ว่าโควิดแม่นบ่จ้ะ ก็ โอ้ คนก็ระวังยากเนาะค่ะเนาะ ก็ดูแลเจ้าของเด้อจ้ะเด้อ ยายแดงก็เป็นห่วงเบิดทุกคนเนาะจ้ะ พุ้นนะ น้ำก็ได้พุ้นนะค่ะ มองเห็นภูเขาอยู่ทางหน้าหั้น ทางภูผาม่านค่ะ ยายแดงเคยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าตอนนั้นบ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มีน้ำปานทะเลเลยค่ะ แต่ดีโตนเพิ่นหลาย เห็นก็ได้เนาะจ้ะ น้ำเต็มเลยจ้ะ น้ำ มีแต่น้ำเด้อจ้ะนะ ที่มองเห็นอยู่น้ำนั่นค่ะ มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยค่ะ จ้า พายุก็ใบเข้าอีกไหมพี่น้อง พายุเข้าอีกไหม เพิ่นว่ายังลูกใหญ่ เพิ่นยังไว้มาวันที่ใกล้ๆ นี้จ้ะ ปลายๆ เดือนนี้แหละ เพิ่นมาว่าซั่นว่า ที่ข่าวเพิ่นนะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นเว้านี่ก็เป๊ะๆ เนาะค่ะเนาะ ถูกของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าอันน้ำมีหลายก็หลาย ฝนนี่ตกก็มาแท้ๆ จ้ะ จ้า ก็ฝากพี่น้องดูแลเจ้าของนะจ้ะเนาะ ยายแดงเป็นห่วงเบิดทุกคนจ้า ฮักเบิดทุกคนนะจ้ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงแหน่เด้อจ้า อันยายแดงได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องเฮาโชคดี ทำอะไรก็ให้ปังๆ ไปตามๆ กันเนาะค่ะเนาะ ทำอะไรสมปรารถนา คิดอะไรก็ให้ยายแดงจ้า สวัสดี